พอน้ำท่วมปี 54 น้ำใหญ่นะน้ำท่วมใหญ่ปี 54 ทำให้เรารู้ว่าการเกษตรเนี่ย มันคือทางรอดชัดเจน ผมปลูกผักปลูกเขาเรียกว่าสมุนไพรไว้ เต็มหมู่บ้านเลย อย่างจริงจังทำให้คนเป็นพันคนที่อยู่ในหมู่บ้านเอื้ออาทร รอดด้วยการทำเกษตร จะไม่มีใครเชื่อว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย มันพาเรารอดได้ เพราะเขายังไม่เคยเห็นของจริง นะครับ
เริ่มจากสิ่งที่มีความพอเพียงคือความสมดุลของวิถีชีวิต
นายมงคล เพ็ชรเนียม เกษตรกรจากจังหวัดกำแพงเพชร อายุ 43 ปี เริ่มทำการเกษตรกับครอบครัวมาตั้งแต่เด็ก และดำเนินการเกษตรในพื้นที่ของตนเองมาเป็นระยะเวลานานกว่า 17 ปี จากการพลิกฟื้นพื้นที่เสื่อมโทรมจำนวน 8 ไร่ ปัจจุบันมีพื้นที่ทั้งหมด 26 ไร่ ซึ่งได้ถูกจัดสรรให้เกิดการใช้ประโยชน์อย่างมีประสิทธิภาพในทุกส่วน ไม่ว่าจะเป็น นาข้าวปลอดสารพิษ แปลงสมุนไพร แปลงขยายพันธุ์ไม้ป่าหายาก เตาเผาถ่านชีวมวล สระน้ำ คอกสัตว์ กระชังสัตว์น้ำ แมลงเศรษฐกิจ ที่อยู่อาศัย และพื้นที่ลานกิจกรรมเพื่อการเรียนรู้
ไปศึกษาในวิชาของแผ่นดินที่พิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติปทุมธานี เริ่มศึกษาจริงจังมาเลยครับ แล้วก็เอาความรู้ที่ได้จากพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติเนี่ย มาลงมือปฏิบัติ จนมีคลังอาหารที่อุดมสมบูรณ์พอมาเริ่มหมดหนี้หมดสินหมดหนี้เลยนะครับ หมดหนี้ที่กู้มาซื้อที่ ซื้อรถ เราไม่มีหนี้แล้ว เราก็ออกมาเนี่ยออกงานเลยครับตัดสินใจออกงานบอกแม่บ้านเลยว่า ได้เวลาแล้วนะ จะออกมา ทำอนาคต จะออกมาทำอนาคต แม่บ้านก็ไม่เข้าใจในหลวงบอกว่าอย่าพูดมาก นะครับและอย่าไปทะเลาะกับใคร เพราะเราศรัทธาแล้วว่าศาสตร์พระราชามันคือทางรอด นะครับก็เลยออกมาให้เหนื่อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวพักเดียวก็หายเหนื่อย
แปลงกิจกรรมของนายมงคล เพ็ชรเนียม เป็นแบบอย่างของการพึ่งตนเองอย่างแท้จริง สมาชิกในบ้านทั้ง 4 คนช่วยเหลือเกื้อกูลกัน นอกจากนี้มีการแบ่งปันทรัพยากรให้กับชุมชนโดยรอบได้ใช้ประโยชน์ด้วย โดยเฉพาะทรัพยากรน้ำที่มีความขาดแคลนในช่วงฤดูแล้ง
สำหรับวิกฤตที่นี่นะครับก็คือเรื่องของน้ำเป็นสิ่งสำคัญนะครับ คือ สิ่งที่ผมทำทีแรกก็คือในหลวงบอกว่าน้ำสำคัญมากนะครับการบริหารจัดการน้ำต่อให้คุณมีดินดีแค่ไหนแต่ถ้าไม่มีน้ำคือจบ นะครับดังนั้น ผมออกมาทำสวนทีแรกผมก็มองเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเป็นสิ่งแรกเพราะแปลงนี้เป็นที่แห้งแล้งเป็นแปลงปลูกมันสำปะหลังนะครับ3 ปีแรกนะครับ เชื่อไหมครับว่าในคลองในสระในหนองต่างๆสามารถลงไปเดินได้เลย นะครับ พอเราออกแบบพื้นที่เราเนี่ยให้เก็บน้ำฝนทุกเม็ด 100% เมื่อไหร่เนี่ย ผมในหลวงบอกว่าถ้าเก็บน้ำฝนในพื้นที่ 100% เมื่อไหร่เดี๋ยวน้ำจะมาเอง นะครับเพราะประเทศไทยไม่มีที่ไหนแล้ง นะครับเป็นพระราชดำรัสของในหลวงนะครับ ประเทศไทยไม่มีที่ไหนแล้ง ผมก็เลยออกแบบพื้นที่แปลงนี้นะครับเพื่อให้เก็บน้ำฝน 100% พอ3ปีผ่านไปครับสรุปว่าน้ำเริ่มมาครับ ท่อบ่อบาดาลเจาะไปลึกแค่8เมตร ก็มีน้ำให้ใช้ตลอดทั้งปีทำให้พื้นที่ตรงนี้กลับมามีความอุดมสมบูรณ์ อีกครั้ง
นอกจากการออกแบบพื้นที่และการบริหารจัดการน้ำแล้ว นายมงคลเพชรเนียมยังมีแนวคิดที่จะสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารให้แก่ชุมชนใกล้เคียงด้วย
แล้วก็หันมามองเรื่องของอาหาร พอมองเรื่องของอาหารเสร็จปุ๊บเนี่ยผมมองว่าทุกวันเนี้ยในตลาดเอ่ยในห้างสรรพสินค้าเอ่ยมีของกินไม่กี่อย่างซึ่งย้อนไปเมื่อ 30-40 ปีที่แล้วเนี่ย ผักเนี่ยเรากินตามฤดูกาล นะครับมีมากมายไปเดินหัวไร่ปลายนาสามารถเก็บมากินได้หมดเลย แต่ยุคปัจจุบันเรากินแค่คะน้ากวางตุ้งผักสลัดไม่กี่ชนิดเองเด็กรุ่นใหม่โตมาก็กินไม่กี่ชนิด เราก็กลับมามองอนุรักษ์พันธุกรรมดูว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เรากินเมื่อ30ปีที่แล้วเนี่ย มันไปไหนหมด นะครับเราก็พยายามรวบรวมจากผลไม้เป็นผักก่อนแรกเริ่มของการมีกิน รวบรวมผักกว่า70กว่าสายพันธุ์ ที่สามารถปลูกแล้วไม่ต้องปลูกอีก ไว้ในพื้นที่เป็นการอนุรักษ์เบื้องต้น นะครับและในครั้งเนี้ยพอเราอนุรักษ์คนเดียวเนี่ย มันกลัวสูญพันธุ์กันเราก็เลยชวนชาวบ้าน นะครับชวนชาวบ้าน ชาวบ้านจะอนุรักษ์กับเราไหมเพราะทุกวันนี้เมล็ดพันธุ์ผักชาวบ้านซื้ออย่างเดียว ผมก็เลยศึกษาว่าเราจะเอาพันธุ์ผักจากไหนมาให้ชาวบ้านได้บ้าง นะเพื่อ6ชาติพันธุ์เนี่ยชาวเขาเนี่ยชอบปลูกผักอยู่แล้วแต่ชาติพันธุ์เนี่ยซื้อเม็ดพันธุ์ผักตลอดเลย ลุงแสบก็หาช่องทางจนไปเจอของจักรพันธ์เพ็ญศิริ นะครับจักรพันธ์เพ็ญศิริพอเราโทรไปถามว่า ผมจะทำยังไงให้ ชนเผ่าเนี่ยมีเมล็ดพันธุ์เป็นของตัวเองได้บ้าง เขาก็เลยแนะนำให้เป็นศูนย์ของสมเด็จพระกนิษฐา ก่อนนะครับถึงจะทำเรื่อง พระราชทานเมล็ดพันธุ์ได้ นะครับเราก็เลยดำเนินเรื่องนะครับเพื่อให้กับชนเผ่า6ชาติพันธุ์เนี่ย ได้มีเมล็ดพันธุ์นะครับก็เลยทำโครงการไป สุดท้ายศูนย์เราเลยต้องเป็นศูนย์เรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริ ศูนย์ที่18ของประเทศ ไปโดยอัตโนมัตินะครับ เราไม่ได้แค่เมล็ดพันธุ์ครับพอเราไม่ได้แค่เมล็ดพันธุ์เสร็จปุ๊บเนี่ย โครงการที่2ก็ต่อเนื่องมาเลยครับ แจกพันธุ์ปลาครับ แจกพันธุ์เป็ดครับแจกพันธุ์ไก่ นะครับ อันเนี้ยคือสิ่งที่ทำให้ชาวบ้านเนี่ย200 ครัวเรือนเนี่ย ในพื้นที่คลองลานเนี่ย มีกินนะครับ มีกิน ลดค่าใช้จ่ายเรื่องอาหารได้มหาศาลเลยทำให้ชาวบ้านมาเป็นเครือข่ายบ้านสวนลุงแสบเยอะมาก เรายังทำงานร่วมกับเทศบาลตำบลคลองลานพัฒนา แปลงนี้นะครับ ศูนย์นี้นะครับเป็นศูนย์เรียนรู้ประจำตำบลเทศบาลตำบลคลองลานพัฒนานะครับ และยังส่งเสริมการปลูกป่าชุมชนในตำบล คลองลานพัฒนาด้วย แล้วก็ที่วัดมอเศรษฐีนะครับ เรื่องของป่าโคกหนองนานะครับ ที่วัดมอเศรษฐี แล้วก็ในเรื่องของโรงเรียน ที่นี่ก็เป็นศูนย์เรียนรู้ IS ของโรงเรียนคลองลานวิทยา นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของเป็นจุดดูงานของชุมชน นะครับ
นอกจากการผลิตอาหารไว้บริโภคเองแล้ว นายมงคลเพชรเนียมยังได้นำผลผลิตภายในพื้นที่มาขยายหรือแปรรูปจำหน่าย โดยรวมกลุ่มกันกับสมาชิกในชุมชน ภายใต้ชื่อวิสาหกิจชุมชน ฮักเกษตรคลองลานบ้านเฮา ผลิตสบู่ทานชาโค ข้าวปลอดสารพิษ และผลผลิตต่างๆ ตามฤดูกาลอีกด้วย
โดยนายมงคลเพชรเนียมและเพื่อสมาชิกจะมีการทำบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างต่อเนื่อง เพื่อประเมินต้นทุนกำไรและทิศทางของตลาด
ผลงานของนายมงคลเพชรเนียมเป็นที่ประจักษ์ต่อหลายภาคส่วน โดยเริ่มจากการสร้างประโยชน์ต่อตนเองและชุมชนโดยรอบ ให้อยู่รอดได้ในช่วงวิกฤต แล้วยังมีการขยายผลออกไปยังหน่วยงานอื่น ทั้งในระดับตำบล อำเภอ ในจังหวัดกำแพงเพชร และพื้นที่ต่างจังหวัด นอกจากนี้ยังมีคณะดูงานจากออสเตรเลีย และนักเรียนแลกเปลี่ยนจากฟิลิปปินส์ให้ความสนใจมาเยี่ยมชมสวน เพื่อนำความรู้ด้านการเกษตรไปปรับใช้ โดยเฉพาะการแปรรูปอาหารพื้นถิ่นของไทย และการขยายพันธุ์พืชหายาก ที่ถือเป็นเทคนิคเฉพาะที่นายมงคลเพชรเนียมทดลอง และพัฒนาในแนวทางของตนเองอีกด้วย ผลของความภาคเพียรพยายาม นายมงคลเพชรเนียมได้รับรางวัลจากหน่วยงานต่างๆ มากมาย โดยรางวัลแห่งความภาคภูมิใจมีดังนี้
เกียรติบัตรเชิดชูเกียรติจากพิพิธภัณฑ์เกษตร เฉลิมพระเกียรติจังหวัดปทุมธานี ในการเป็นเครือข่ายของพิพิธภัณฑ์ลำดับที่ 93 เกียรติบัตรเชิดชูเกียรติในการเป็นผู้ร่วมทำการวิจัยชุมชน กับคณะมนุษยศาสตร์และสังคม มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร รางวัลปราชญ์เกษตรของแผ่นดิน ระดับจังหวัด จังหวัดกำแพงเพชร ปี 2562 เกียรติบัตรเชิดชูเกียรติ การเป็นครูจิตอาสา
4 เกียรติบัตรเชิดชูเกียรติ การเป็นวิทยากรจิตอาสา พัฒนาผู้ต้องขังของกรมราชทัณฑ์ เกียรติบัตรเชิดชูเกียรติ การเป็นครูในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนของโรงเรียนคลองลานวิทยา และศูนย์การเรียนรู้อำเภอคลองลาน สกร นอกจากนี้ยังมีเอกสารการทำความร่วมมือ พัฒนาภาคการเกษตร
ถ้าเราไม่มีของจริงให้เขาดู นะครับ หรือตัวอย่างความสำเร็จ ไม่มีใครเชื่อเราหรอกครับ ดังนั้นสร้างที่นี่เป็นตัวอย่างความสำเร็จ เพื่อให้ทุกคนมาดู ง่ายๆครับ ถ้าเรารอดคนเดียว คนอื่นไม่รอดเราก็อยู่ไม่ได้ ดังนั้นเราจะต้องรอดไปด้วยกัน ด้วยศาสตร์พระราชาขอบคุณครับ